กระทรวงมหาดไทยเปิดตัวบทเพลง The Light of Love เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายสุทธิพงษ์จุลเจริญ ปลัดกระทรวงมหาดไทย เปิดเผยว่า เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ พระผู้ทรงเป็นหลักชัย และศูนย์รวมจิตใจของคนไทยทั้งประเทศ ซึ่งนับตั้งแต่พระองค์ทรงครองสิริราชสมบัติ พระองค์เปรียบประดุจแสงแห่งความรัก ผู้ทรงทศพิธราชธรรม ที่ฟูมฟักทนุถนอมประชาชนคนไทย ยังผลให้ประชาชนได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน ด้วยทรงมีพระราชปณิธาน อันมุ่งมั่นแน่วแน่ ในการสืบสานรักษาและต่อยอด พระราชปณิธานทั้งปวงของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงโดยมีสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เคียงคู่พระบารมี เสด็จพระราชดำเนินไปประกอบพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่ ยังประโยชน์สุขให้กับประชาชนคนไทย กระทรวงมหาดไทยและสมาคมแม่บ้านมหาดไทย จึงได้ร่วมกับศิลปินจิตอาสา คือดร.จุมพลทองตัน ประพันธ์บทเพลง The Light of Love บทเพลงเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งมีเนื้อหาบทเพลงที่สะท้อนความรักของประชาชนคนไทย ที่พร้อมเพรียงกันในการถวายหัวใจแห่งความจงรักภักดี แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ด้วยการปฏิบัติบูชา สืบสานงานตามพระราชดำริ ทั้งงานจิตอาสา และการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน โดยมีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นหลักชัย ผู้ทรงเปรียบประดุจแสงแห่งความรัก ที่ส่องสว่างให้ประชาชนคนไทย ได้มีสิ่งที่ดีงามของชีวิต จึงขอเชิญชวนประชาชนร่วมรับฟังบทเพลง The Light of Love ผ่านช่องทางเว็บไซต์ YouTube เพื่อร่วมน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และเผยแผ่พระเกียรติคุณพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ให้ขจรกระจายด้วยความจงรักภักดีโดยพร้อมเพรียงกัน
Is the light of a love that ready to be found. All the ground will shout from their hearts. We'll preserve all the things and contribute all your guys. Your vision will be in our lives. In our great beloved King Vajiralongkorn. The love of Thai people, together with our beloved Queen, forever will Be good. We'll change all the wrong to be right. We'll apply the idea of life, of living to our plan. Oh, in this motherland, we all will forever be on your side with heart and unity. Volunteer society will be right. Your light of love shining bright. My life will be something new forever.